อ่ะมาดูกันต่อนะตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์เตรียมสอบเข้าม.สี่นะวันนี้โจทย์ข้อนี้นะจะเป็นโจทย์ที่ดูเหมือนไม่ยากนะดูเหมือนไม่ยากจริงๆมันไม่ยากหรอกนะแต่ว่ามันจะมีเทคนิคที่ทำให้มันง่ายขึ้นนะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยนะโจทย์ข้อสอบไม่ยากแต่ว่าเราอะไปทำให้มันยากเองคือทำค่อนข้างซับซ้อนเกินไปอะไรเงี้ยไม่มีเทคนิคนะวันนี้ครูจะมาบอกเทคนิคการทำโจทย์ข้อข้อนี้เรามาดูกันนะโจทย์ว่าอย่างไรนะเขาบอกว่ากำหนดให้ x และ y เป็นจำนวนจริงถ้านะถ้า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับห้าแล้วก็ x คูณ y เท่ากับสองจงหาค่าสมบูรณ์ของ x บวก y ส่วน x ลบ y ถามว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่นะข้อนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆจะหาเอออะไรดีอะหาค่า x เป็นเท่าไหร่ y เป็นเท่าไหร่แล้วเอามาคิดก็ได้นะแต่ครูจะสอนเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะไม่จำเป็นเลยจะต้องหาว่า x เป็นเท่าไหร่ y เป็นเท่าไหร่ทำยังไงเรามาดูกันนะโอเคเวลาเจออย่างเงี้ยมันเป็นสมการสองตัวแปรเนาะครูก็จะให้สมการนี้นะเป็นสมการที่หนึ่งสมการนี้เป็นสมการที่สองนะเราให้อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองปุ๊บให้เราดูนิดนึงนะไอ้ตัว x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับห้ากับ x คูณ y เท่ากับสองเนี่ยนะถ้าเกิดเราเอามันมาประกอบกันแล้วก็สังเกตว่านะสังเกตอย่างหนึ่งนะสิ่งที่ครูอยากจะให้เด็กๆรู้อย่างหนึ่งก็คืออะไรสิ่งหนึ่งก็คือไอ้ตัว fx บวก y นะยกกำลังสองเนี่ยความหมายเหมือน x บวกด้วย y ยกกำลังสองอันหนึ่งนะลบก็เหมือนกันนะลบก็ใช้ได้เหมือนกันนะสองอันนี้มีค่าเท่ากันนะเมื่อสองอันนี้มีค่าเท่ากันปุ๊บอีกอันหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตต่อไปเลยก็คือ x กำลังสองเนี่ยบวกด้วย สอง เอ็กซ์ วาย แล้วก็บวกด้วย y กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับ x บวกด้วย y ทั้งหมดยกกำลังสองโอเคไหมหรือหรือหรือถ้าเกิดตรงนี้เป็นลบตัวนี้ก็จะเป็นลบด้วยนะตรงนี้บวกเสมอถ้าตรงนี้ลบตรงนี้ลบด้วยนะเอามาประกอบกันยังไงเด็กๆนะเรามาดูกันนะสิ่งที่โจทย์บอกมาเนี่ย x กำลังสองบวก y กำลังสองจริงๆมันก็คือตัวนี้กับตัวนี้ถ้าเกิดเราเอาหา สอง เอ็กซ์ วาย มาแปะได้เนี่ยเราจะสามารถปรับให้เป็นรูป x บวก y ทั้งหมดกำลังสองก็ได้ x ลบ y ทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้ ฟังทันไหมฟังทันไหมนะอ่ะ สมมุติว่าฟังทันก็แล้วกันนะถ้าฟังทันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะเราจะหาพจน์กลางมาให้ตัวนี้ก็คือ สอง เอ็กซ์ วาย เอามาจากไหนเอามาจากตัวนี้นะเอามาจากตัวนี้ ทำยังไงเด็กๆอ่ะคราวนี้เรามาเริ่มทำละเรามีจุดมุ่งหมายของเราแล้วว่าเราจะทำอะไรนะ โอเคเพราะฉะนั้นเราขั้นแรกเนี่ยเราเอาสองคูณสมการที่สองทั้งสมการซะก่อนนะได้อะไรได้เป็น สอง เอ็กซ์ วาย เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสองคูณกับสองซึ่งเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสี่แปลว่า สอง เอ็กซ์ วาย มีค่าเป็นสี่เราให้มันเป็นสมการที่สามนะให้มันเป็นสมการที่สามขั้นตอนถัดไปคราวนี้นะเราจะมาหาว่าเฮ้ย x บวก y กำลังสองเป็นเท่าไหร่หรือ x ลบ y กำลังสองเป็นเท่าไหร่นะเราจะมาลุยกันนะอ่าดูต่อดูต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการ x บวก y ทั้งหมดกำลังสองเราต้องมี x กำลังสองบวก สอง เอ็กซ์ วาย บวกด้วย y กำลังสองเราทำยังไงให้เราเอาสมการที่หนึ่งนะมาบวกกับสมการที่สาม บวกกันได้อะไรเด็กๆนะ บวกกันได้มีสมการที่หนึ่งคือ x กำลังสองบวก y กำลังสอง ส่วนสมการที่สองคือ สอง เอ็กซ์ วาย นะสมการที่สองคือ สอง เอ็กซ์ วาย ครูใส่คนละสีก็ได้เด็กๆจะได้ไม่งง นี่ได้งี้มาเสร็จปุ๊บเราฝั่งนี้เราได้อะไรเราได้ ได้เท่าไหร่ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับห้าแล้วก็บวกกับอะไรบวกกับ สอง เอ็กซ์ วาย ก็คือสี่นะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้อะไรเด็กๆจากตรงนี้เราจะได้เป็น x นะ x บวก y ทั้งหมดยกกำลังสองสังเกตนะครูใส่เป็น f เลยนะเพราะอะไรเพราะว่าไอ้ตัว x บวก y กำลังสองมันมีค่าเท่ากับ f x บวก y กำลังสองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับเก้าซึ่งเก้าก็คือสามยกกำลังสองโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะเพราะฉะนั้น เราจะได้อะไรนะเราจะได้ <coughs> ตรงนี้เราก็จะได้เป็น f x บวก y เฉยๆมีค่าเท่าไหร่สังเกตนะตรงนี้จริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็น x บวก y ทั้งหมดกำลังสองจะมีค่าเป็นสามแต่ถ้าเป็น f ปุ๊บมันจะมีเฉพาะบวกอย่างเดียวนะจะมีเฉพาะบวกอย่างเดียวก็คือเป็นสามแน่ได้มาตัวหนึ่งละอีกตัวหนึ่งทำยังไงเด็กๆอีกตัวหนึ่งก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งก็แล้วกันนะครูจะมาทำฝั่งนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือเราต้องการ x ลบ y นะ f x ลบ y เราทำยังไงเหมือนเดิมเลยเอาสมการที่หนึ่ง มาลบกับสมการที่สาม ได้อะไรออกมาเด็กๆได้เป็น x กำลังสองนะบวกด้วย y กำลังสองฝั่งนี้เท่ากับห้า อีกตัวหนึ่งก็คือสมการที่สามเราเอามาทำอะไรเอ่ยเราเอามาลบเนาะก็เป็นลบ สอง เอ็กซ์ วาย ฝั่งนี้ก็ต้องลบด้วยอะไรลบด้วยสี่เพราะฉะนั้นเหมือนกันเลยนะครูจะทำลัดๆแล้วนะมันก็จะกลายเป็น f ของ x ลบ y ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้น f x ลบ y จะมีค่าเท่ากับอะไร เท่ากับ หนึ่ง เหมือนกันนะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นวงเล็บนะจะเป็นบวกลบหนึ่งแต่ถ้าเป็น f จะต้องเป็นบวกเสมอ นะโอเคเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เรามาดูที่โจทย์สิโจทย์ถามอะไรนะโจทย์ถาม f ของ x บวก y ส่วนด้วย x ลบ y ใส่เลยครับ f x บวก y ส่วน x ลบ y อ่ะครูใช้สีอะไรดีใช้สีแดงกันละกันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไร f ของ x บวก y ส่วนด้วย x ลบ y เนี่ยนะมันมีค่าเท่ากับ f ของ x บวก y ส่วนด้วย f ของ x ลบ y ได้เลยนะเด็กๆนะได้เลยเราสามารถแยกนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับอะไรเท่ากับสามส่วนด้วยอะไรสามส่วนด้วยหนึ่งนะสามส่วนด้วยหนึ่งอุ้ยหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วอ่าให้ชัดๆนะสามส่วนด้วยหนึ่งก็คืออะไรคำตอบข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คำตอบข้อนี้ก็มีค่าเท่ากับ สาม ตอบ แน่นะข้อนี้ก็ยากไหมจะว่าไปก็ไม่ค่อยยากเนาะถ้าเด็กๆฟังแล้วเข้าใจมันก็ไม่ยากนะถ้าเด็กๆฟังแล้วเข้าใจมันก็ไม่ยากถ้าเด็กๆฟังแล้วไม่เข้าใจ จริงๆมันก็ไม่ยากแหละย้อนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งนะเด็กๆก็ต้องย้อนกลับไปฟังอีกหนึ่งรอบ หรือไม่อีกหนึ่งรอบไม่เข้าใจก็สองรอบค่อยๆดูค่อยๆดูนะ โอเคนะข้อนี้ข้อนี้ก็ผ่านไปนะข้อนี้ก็เป็นอะไรที่เออถ้าออกมาก็น่าจะได้คะแนนเนาะไม่ยากเท่าไหร่นะ โอเคโอเคนะเดี๋ยวก็ไปเจอกันข้อถัดไปนะข้อถัดไป